悪いもん
สวัสดีครับอยู่กับหมีกินผักกันอีกนะครับกับเกม yakuza ภาค 5 นะครับเราก็มาต่อกันเลยนะครับจาก episode ที่แล้ว ไงแล้วเนี่ย ไป ตามลูกศรไป ดูเหมือนพวกเขาจะไปห่วงฉันมากบางทีคงจะได้เวลาที่จะกลับเข้าไปในนิวเซเลนาแล้ว โอเค กลับไป go back เพื่อนอย่างนั้นเหรอ ก็อย่างที่ฉันบอกไงนายเข้าทางนี้ไม่ได้นะ
だからこっちの入り口から入れないんだって。野球の時とは違うの。
มันไม่เหมือนกับการแข่งขันเบสบอลนะเพื่อน
だったらこっちの入り口はどうですか？
งั้นทางนี้นะทางนี้สามารถแอบขึ้นไปบนอัฒจันทร์ได้เลยนะ
ここだったら外野席にも侵入できますよ。
お前ら。
นี่พวกนาย
ああ、
อ้าวคุณคิริวยินดีต้อนรับครับ
桐生さん、お帰りなさい。
何や。
นี่พวกนายกำลังทำอะไรกันเนี่ย
ああ、
อ๋อเนี่ยเหรอครับนี่เป็นแบบแปลนของเจแปนโดมเราวาดขึ้นมาเพื่อคอนเสิร์ตวันพรุ่งนี้นะครับ
これ日本ドームの図面ですよ。明日のコンサートの見取り図を作ってまして。
明日の。
พรุ่งนี้อย่างนั้นเหรอคุณบอกฮารุกะจังว่าห้ามยอมแพ้ไม่ใช่หรือไงครับ
だって桐生さん、はるかちゃんに諦めるなって言ったんでしょ？
え？
さっきこの図面を取りに行った時、
เธอบอกกับผมเมื่อตอนที่ผมไปหยิบแบบแปลนนี่มาเธอบอกว่าคุณส่งข้อความไปหาเธอ
はるかちゃんが言ってましたよ。桐生さんからの伝言を聞いたって。もう
คุณน่าจะบอกพวกเราเร็วกว่านี้นะครับใช่ไหมครับคุณเซอิจิมะ
そうだったらそうって早く言ってくれればよかったのに。ねえ、冴島さん。
ใช่แล้วล่ะ งั้นเราลองมาทบทวนอีกทีนะครับเกี่ยวกับว่าประตูคอนเสิร์ตเนี่ยจะเปิดตรงไหนบ้างดีไหมครับ
じゃあ当日の入り口についてですが、もう一度おさらいするとですね。
ちょっと待
เดี๋ยวก่อนสิพวกนาย
はい？
ครับ
この男、
แล้วไอ้หมอนี่ใครเนี่ย
誰なんだ？
ああ、
อ๋อผมยังไม่ได้นำให้คุณรู้จักสินะครับ
紹介するの忘れてました。彼が
คนนี้นะครับเป็นเพื่อนของคุณไดโกะเขาเป็นนักเบสบอลมืออาชีพแต่เขาก็ถูกแบนนะครับตอนนี้
大悟さんの友人で、元プロ野球選手で、球界を追放されて、おまけに
แล้วหลังจากนั้นเขาก็พยายามจะยืมเงินผม
俺から3 億2000 万もの金を借金しようとした、
320 ล้าน เพียงเพราะว่าเขาทำงานเป็นคนเขียนเกี่ยวกับชีวิตกลางคืนที่นาโกย่าครับ
名古屋の風俗ライター。白です。よろしくお願いします。
ชินดะครับยินดีที่รู้จักครับ
じゃあ、もし敵が
ดังนั้นถ้ามีใครพยายามจะฆ่าฮารุกะจังด้วยการใช้ปืนไรเฟิลล่ะก็
はるかちゃんを銃か何かで狙撃するとしたら、外野スタンドからしかありえないってことかな？
ที่ที่สามารถยิงได้อย่างสะดวกที่สุดก็คือทางที่นั่งฝั่งตรงข้ามกับเวทีสินะ
はい。もしこの図面通り
ครับผมถ้าตามแบบแปลนนี้แล้วก็เวทีจะตั้งอยู่ตรง catcher พอดีเลยครับผม
ステージがホームベース上に位置するんであれば、誰にも見つからずに狙撃できるポイントは
นั่นทำให้เราตัดไปได้หลายที่เลยครับ ที่ที่เป็นไปได้ทั้งหมดก็ได้จะเป็น
さらに絞られます。
stand ฝั่งตรงข้ามอย่างที่ผมบอกไปตะกี้นะครับ
このバックスタンドの横、この部分しかありえません。
ทำไมนายมั่นใจอย่างนั้นล่ะสำหรับฉันเนี่ยมันมีที่อื่นตั้งเยอะแยะเลยนะ
なもんやけどな。
ครับสำหรับที่อื่นนั้นนะครับมีผู้คนมากมายรายล้อมอีกทั้ง
それ以外の場所だと周囲に人がいたり、角度の問題で狙撃するのが難しくなってしまう。
ยังเล็งได้ยากอีกด้วย
ステージの柱や照明、
ถ้าคุณคำนวณรวมถึงมวลชนทั้งหลายไฟและกล้องแล้วก็นะจุดนี้เป็นเพียงจุดเดียวที่เหลืออยู่แล้วครับ
それにカメラの配置を考えると、ホームベースを狙い撃ちするにはこのポイントしか考えられないんです。
นายพูดเหมือนว่านายเคยทำเรื่องแบบนี้มาก่อนเลยนะ
まるで経験があるような言いっぷりだな。
いくら元野球選手って言ったって、
ใช่แล้วเรื่องเบสบอลก็อีกเรื่องหนึ่งแต่นี่มันเรื่องการยิงคนเลยนะ
狙撃されたこともしたこともないんでしょ？
นายเคยหรือเปล่าล่ะเนี่ยทำไมนายมั่นใจมากนักล่ะว่าเขาจะเลือกจุดนี้
本当にその場所に敵が来るって断定しちゃっていいのかな？
มันจริงๆนะครับเชื่อผมส
本当ですって。ここしかないんですって。
ิ ผมอาจจะไม่ใช่นักแม่นปืนนะครับแต่ถ้าในโลกของเบสบอลมืออาชีพแล้วก็
現に狙撃とまではいかないですが、実際プロの世界じゃホームチームがこのポイントにスパイを用意するのは常識だったりしますから。
ทีมเจ้าบ้านส่วนมากชอบส่ง spy ไปตรงจุดนี้แหละครับ spy งั้นเหรอ
スパイ。
นี่นายพูดเรื่องอะไรเนี่ย
なんだそれ。
พวกเขาขโมยสัญญาณมือไงล่ะครับ
いわゆるサイン盗というやつです。このポイントから相手キャッチャーのサインを直接望遠鏡などで盗んで、
พวกคุณสามารถเห็นสัญญาณมือของ catcher ได้ จากจุดนั้นโดยใช้กล้องส่องทางไกล
それをベンチに無線で送ったりしてます。
หลังจากนั้นก็วิทยุบอกตรงม้านั่งว่ามีแผนอะไร
じゃあプロのバッターってのは相手の配球を知った上で打ったりしてるってわけ？
งั้น batter มืออาชีพก็รู้สิว่าลูกนั้นจะถูกขว้างมาเป็นลูกอะไร
全部が全部ってわけじゃないですけど、
ก็ไม่ทั้งหมดหรอกนะครับ
試合を決定づけるような局面でサインを盗むってのは
ในจุดวิกฤตของเกมต่างๆนั้นเขามักจะขโมยสัญญาณกันอย่างนี้แหละครับ
結構ありますね。
เดี๋ยวก่อนนะนี่นายโดนข้อหาขโมยสัญญาณเมื่อ15 ปีก่อนด้วยไม่ใช่เหรอ
ちょっと待った。君が15年前サイン盗したって疑いをかけられた事件ってのも
นั่นเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นเหรอ
本当にサインを盗んでいたってこと？
ไม่ครับแต่ธรรมดาแล้วเมื่อเกมถึงจุดวิกฤตแบบนั้นแล้วทีมไวเวิร์นควรจะยอมทำทุกอย่างเพื่อจะชนะอยู่แล้ว
その逆なんです。本来ならサヨナラがかかったあの場面、ワイバーンズが勝ちに行くんであれば、バックスタンドのこの場所にスパイを配置してサインを盗み、
พวกเขาก็คงส่ง spy ไปที่จุดที่ผมบอกเพื่อขโมยสัญญาณแน่ๆ
その配球を
และนั่นก็เป็นหน้าที่ของโค้ชที่ยืนอยู่ที่เบส3 ในการส่งข้อมูลมาถึงผมอีกทีแต่ในวันนั้นไม่มีใครทำหน้าที่นั้นเลย
三塁コーチャーが俺に教えてくるはずでした。だがあの時、バックスタンドには誰もいなかった。
งั้นนายก็ไม่รู้สินะว่าลูกอะไรจะถูกขว้างมาที่นาย
じゃあ君はサインを知らなかったってこと？
ใช่แล้วครับนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงสามารถตีลูกโฮมรันนั้นได้
だからあの時俺はホームランを打てたんです。サインを事前に知らされていたら、
ถ้ามีคนบอกว่าลูกต่อไปจะเป็นลูกอะไรแล้วก็ผมก็คงไม่มีทางตีลูกเร็วนั้นได้แน่นอน
きっとあのストレートを打つことはできなかったでしょうから。
อย่างนั้นเองเหรอ
なるほどな。
น่าอัศจรรย์จริงๆเลยนะ
皮肉なもんだね。サインを知らなかったからこそ打てたホーム
นายตีลูกโฮมรันได้เพราะว่านายไม่รู้ว่าลูกอะไรจะถูกขว้างมาที่นายงั้นสิ
ラン。なのに君はサイン盗の嫌疑をかけられ、
แต่ถึงอย่างนั้นนายก็ถูกข้อหาในการขโมยสัญญาณ
球界追放されちまったんだからな。
แล้วถูกไล่ออกจากลีก
だがどうして15 年前にそのことを話さなかっ
แล้วทำไมเมื่อ 15 ปีก่อนนายไม่พูดแบบนี้ล่ะ
た。話せば無実が証明されそうなもの。
นายควรจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของนายสิ
ま、
แน่นอนครับแต่ในเวลานั้นผมไม่ได้ทำแบบนั้นเลย
そうなんですけどね。できなかった。
なんで？
ทำไมล่ะ
お客さんの夢を奪いたくなかったんです。
ผมไม่ต้องการทำลายความฝันของแฟนๆ
誰も
เพราะคนพวกนั้นเขาไม่รู้หรอกว่ามีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นในวงการเบสบอลที่พวกเขารัก
夢のフィールドでそんなことが行われているなんて知らない。いや、
พวกเขาคงไม่อยากจะรู้หรอกครับ
知りたくもない。
พวกเขาแค่ต้องการดูพวกผมเล่นเบสบอลอย่างจริงจัง
彼らは俺たちのプレーを見て、喜び、
เพื่อจะได้เอาไปเติมเต็มความฝันของพวกเขาที่ไม่สามารถทำมันได้
興奮し、自分の果たせなかった夢を重ね合わせ
ผมตีลูกโฮมรัน
俺が打ったたった一本のホームラン、
ที่ทำลายชีวิตอาชีพของผมทั้งชีวิต
それを見て元気を取り戻してくれたってファンの人もいてくれたんです。
แต่สำหรับบางคนแล้ว นั่นคือสิ่งที่พวกเขาต้องการจะเห็น ฝันอย่างนั้นเหรอ
このコンサートも同じです。
ก็เหมือนกับคอนเสิร์ตครั้งนี้แหละครับ
会場に来るお客さんたちは、
คนที่ได้ดูฮารุกะจังแสดงที่คอนเสิร์ตในวันนั้นจะต้องได้แรงบันดาลใจในการทำตามความฝันแน่นอน
はるかちゃんの歌い踊る姿に夢を見る。人間ってのは
คนเราเนี่ยชอบเห็นคนทำตามความฝันแบบนั้นแหละครับ
自分の目で夢を見ないとダメなんです。夢を見なきゃ
เพราะมันน่ากลัวน้อยกว่าที่จะทำตามฝันของตัวเอง
自分の夢を想像することなんてできない。そうやって夢ってのは
ฝันสามารถส่งต่อจากคนหนึ่งไปสู่คนหนึ่งได้
形を変えて人から人に伝わっていくもんなんだと思います。俺が
ถึงแม้ว่าเวลาจะเปลี่ยนไป ก็เหมือนกับที่สวดะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผมและผมก็ส่งแรงบันดาลใจนั้นต่อให้ไปที่โดจิมะคุง
沢田に夢を見たように、堂島君が俺に夢を感じてくれたように、今度は
โดจิมะคุงเคยเสี่ยงชีวิตเพื่อปกป้องความฝันของผมมาแล้ว
堂島君が命がけで守ろうとした夢を
แล้วคราวนี้ก็เป็นตาผมบ้างที่จะช่วยเขากลับ
俺が引き継ぐ番です。
ใช่ฉันก็ต้องเห็นความฝันของพี่น้องของฉัน
俺の兄弟が残した夢、
เป็นความจริงให้ได้
ケリつけなあかんからな。
นั่นสินะครับ
ですね。ああ。
神室町の夜景が
ฉันไม่เคยคิดเลยว่าวิวยามค่ำคืนของโคโมโรโชนั้นจะสวยแบบนี้
こんなにもいいもんだ。お前が生きてることは分かって。
ฉันรู้ว่าแกยังมีชีวิตอยู่
最後の最後まで
คิดไว้อยู่แล้วว่าหนึ่งในพวกแกต้องผ่านเรื่องทั้งหมดมาแล้วคิดจะจัดการฉันแน่
どちらか片方が生き残り、俺を倒す。それが勝也との
นั่นคือข้อตกลงที่นายทำไว้กับคาสึยะสินะ
約束だった。真島。
มาจิมะ
黒沢。
คุโรซาวะ
さあ、
แต่รู้สึกว่าฉันต้องการให้นายช่วยอะไรสักหน่อยเป็นครั้งสุดท้าย
最後の一仕事、手伝ってもらうとする。
Final Chapter Dreams Fulfill นะครับความฝันที่เติมเต็ม เอาละงั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวกันให้พร้อมดีกว่านะครับขณะที่เรายังมีเวลาอยู่
さてと、あとは時間が来るまで各自自由行動にしません？
นั่นสินะฉันเดาว่าพวกเราทุกคนก็มีเรื่องที่ต้องจัดการก่อนแล้วนะ
そうですね。それぞれまだやり残してることがあるでしょうし。
せやな。
ฉันเห็นด้วย
ああ、
ใช่
そうだな。この店自由に使って構わないって
มาม่าบอกว่าเราสามารถใช้ที่นี่
ママから伝言です。
เหมือนบ้านเราได้เลยนะมีฟูกและก็ผ้าห่มหมอนเหมือนเตรียมพร้อมไว้ให้แล้วนะนายใช้ได้เลยถ้านายต้องการพักผ่อน
毛布も用意してもらったんで休みたい。そんなとこですかね。
เอาละฉันคิดว่าเราไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้วนะ
準備が済んだらこのに集合。
ถ้าพร้อมแล้วก็มาเจอกันที่นี่อีกทีก็แล้วกัน
わかった。
เข้าใจแล้วอ๋อใช่แล้วบางทีเราอาจสามารถแบ่งปันสิ่งที่เรามีให้แก่กันได้ด้วยนะใช่ไหม พวกเราลงเรือลำเดียวกันแล้วนี่และฉันก็คิดว่าบางคนในพวกเราก็ไม่มีเงินซะด้วย บางทีนายอาจจะเป็นคนเดียวที่มีเงินเยอะที่สุดในหมู่พวกเราดังนั้นฉันไม่ว่าอะไรหรอกนะถ้านายจะไม่มีก็ไม่เป็นไร ใช่ฉันก็เห็นด้วยนะ ใช่เห็นด้วยอย่างยิ่งเลย
じゃあ
เอาละงั้นเราจะมาเริ่มแผนของเราพรุ่งนี้ตอนเย็นนะ
明日の夕方航海開始で。
ยังมีเวลาก่อนจะถึงพรุ่งนี้เช้าพักก่อนจะถึงเวลาไหมโอเคครับพักยาวๆไปเลย
桐生さん、
คุณคิริวครับคุณพร้อมหรือยังครับ
準備はもういいですか？
ฉันพร้อมแล้วล่ะ เอาล่ะงั้นเราไปลุยกันเลยดีก่อนนะครับ
いよいよですね。
うわ、超話題になってるよ、今日のコンサート。
ดูสิ คนเนี่ยคลั่งกันมากเลยสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้
え、本当？うん、ほら。
จริงเหรอ
うわー、本当だ。
ดูนี่สิฮารุกะเธอฟังอยู่หรือเปล่า
はるか、聞いてる？あ、
ค่ะ
はい。でも本当よかったね。
ค่อนข้างโล่งเอิกเลยเนาะเธอว่าไหม
お客さん入らなかったらどうしようかと思ったけど。
ตอนแรกฉันคิดว่าเราจะไม่มีคนดูเยอะขนาดนี้ซะอีก นั่นสินะ
そうだよね。マジで頑張ろう。
เราไปลุยกันให้เต็มที่กันเลยเถอะโอ้ตายแล้ววันนี้ฉันรู้สึกประหม่าขึ้นมาแล้วส
あー、変な緊張してきちゃった。やっば。
ิ เป็นอะไรหรือเปล่าฮารุกะ
どうしたの、はるか。大丈夫？
ค่ะ
はい。
เรามีเวลาอีกชั่วโมงนะก่อนจะขึ้นเวทีอย่าเพิ่งประมาทไปตอนนี้สิ
本番まであと1 時間もあるのよ。今から緊張しても仕方ないでしょ。いや、
มันไม่ใช่เรื่องนั้นหรอกค่ะ
そうじゃなくて。じゃあ何？
เอาเรามีเรื่องอะไรล่ะ
あ、
อ๋อปัญหาเรื่องแฟนหนุ่มของเธอใช่ไหมทำไมไม่โทรหาเขาล่ะเธอยังพอมีเวลานะ
もしかして彼氏？だったら電話してきたら？まだ時間あるんだし。はるか。
ฮารุกะ
許してくれるよね、
หรือว่าคุณลุงจะยกโทษให้หนูนะคะ
おじさん。
เอาละเราไปที่เจแปนโดมกันดีกว่านะ
それじゃあそろそろドームに向かいますか。
ああ。
เรามีปัญหาแล้วล่ะ
どうした？
มีอะไรอย่างนั้นเหรอ ทีวีเปิดทีวีแล้ว
速報です。
ข่าวด่วนเมื่อเวลา
本日17 時過ぎ、
5 โมงเย็นวันนี้
警視庁は東京神室町中心部にあるビル
ทางสำนักงานตำรวจได้ประกาศเหตุฉุกเฉินขึ้น
ミレニアムタワーが
ตอนนี้ตึกมิลเลนเนียมทาวเวอร์ถูกล้อมไปด้วยกลุ่มคนที่ไม่ทราบว่าเป็นใครพวกเขาได้จับตัวประกันไว้ก็คือโกโรมาจิมะผู้ซึ่งมีตำแหน่งสูงและเป็นสมาชิกในองค์กร
何者かによって占拠されたとの発表しました。犯人は広域指定暴力団東城会の幹部真島五郎氏を人質に
แก๊ง yakuza โทโจ
最上階に立てこもっているとのことです。
เขาถูกจับตัวไว้บนชั้นบนสุดของตึกนี้
繰り返します。本日17時過ぎ、
อะไรนะ
警視庁は東京神室町中心部にあるビルミレニアムタワーが
なんやて、兄弟が。
ไอ้น้องอย่างนั้นเหรอ
何者かによって占拠されたとの発表。
どうしますか。
เราทำไงดีครับเนี่ยคอนเสิร์ตก็จะเริ่มแล้วด้วย
コンサートまで時間がありませんが。
とにかく
เราต้องรีบไปที่ตึกมิลเลนเนียมทาวเวอร์
ミレニアムタワーまで急ぐぞ。
วิ่ง นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
一体どういうことや。
นี่มันเรื่องอะไรกัน
どうした？
อะไรอย่างนั้นเหรอ
この男の手
เข็มกัดของไอ้หมอนี่
真島組のもんや。
เป็นคนของแก๊งมาจิม่านี่
なんだと。
อะไรนะ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยผมไม่เข้าใจเลย ผมคิดว่าผมพอจะรู้นะ
そういうことだったのか。奴らの目的は
การกำจัดคุณคิริวและคุณเซจิมะไม่ใช่เป็นจุดประสงค์เดียวของเขา
桐生さんと冴島さんの命だけじゃない。この町から
เขาพยายามจะกำจัดแก๊งมาจิมะ
完全に真島組と東城会を追い出すことにあったんだ。
และทั้งแก๊งโทโจออกไปให้หมด
真島組と東城会
แก๊งมาจิมะกับแก๊งโทโจงั้นเหรอ
追い出す。
น่าหมายความว่าอย่างไง
きっと奴らは
พวกเขาพยายามจัดฉากให้เหมือนกับเป็นฝีมือของแก๊งมาจิมะ
この騒動を真島組の仕業に見せかける腹なんです。
นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงจับคุณมาจิมะไว้เป็นตัวประกัน
真島さんを人質に取ったのもそのため。
แล้วตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าคนของแก๊งมาจิมะพยายามจะใช้ความรุนแรงในการช่วยเหลือหัวหน้าของพวกเขา
真島さんを犯人から救おうとした組員たちの暴動に見せかける演出なんですよ。
โอ้โหอย่างเยอะ
どうしましょうか。
เราเอายังไงดีเนี่ยทั้งคุณมาจิมะและฮารุกะจังไกรตกอยู่ในอันตราย
このままじゃ真島さんもはるかちゃんも、いや、
ไม่สิทั้งเมืองกำลังอยู่ในอันตราย
この町全員の命が危ない。ここでいくら戦っても埒が明きません。
ถ้าเราจัดการพวกเขาที่นี่ก็เข้าตามแผนของพวกเขาเลย เราคงไม่มีทางเลือกมากนักนอกจากแยกกันไป
手分けしていくしかないよ。頼みが
แต่ฉันขอร้องอะไรหน่อยสิ
俺を真島の兄弟のとこに行かせてくれ。
ให้ฉันเป็นคนจัดการเรื่องมาจิมะเอง คุณเซจิมะ
兄弟が生きとると分かった以上は行かなあかん。
ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าพี่น้องของฉันยังมีชีวิตอยู่
一発ぶん殴ってやらんと気が済まんわ。
ฉันอยากจะต่อยหน้ามันสักหมัดหนึ่ง
はるかちゃんは
แล้วเรื่องฮารุกะจังล่ะ
どうしますか？
俺が行きますよ。
งั้นเดี๋ยวผมจัดการเองผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะ
お前が？
นายเนี่ยนะ
ねえ、
ใช่ครับเพราะคุณคิริวคงเด่นมากเกินไปด้วยล่ะ
桐生さんじゃ目立ちすぎますからね。それに俺は球場にも詳しいし、
ผมรู้ทางเข้าออกของสนามนั้นดีอีกทั้งคนร้ายก็มารู้จักผมด้วย
敵に顔もろくに知られてないはずですから。
だが間違えば
แต่ถ้านายทำพลาดนิดเดียวนายอาจจะตายได้เลยนะ
命を落とす危険性もある。
ฉันปล่อยให้นายไปคนเดียวไม่ได้หรอก
お前だけは行かせるわけに。
そんなこと言ってられる場合じゃないでしょう。
ก็คุณเพิ่งพูดไม่ใช่เหรอว่าเราไม่มีทางเลือกอะ
品田。
ชินาดะ
俺の夢は
ผมเป็นหนี้คุณจิมะคุง
元を正せば堂島君にもらったようなものなんです。沢田と甲子園で出会うことがなければ、
ในการให้ความฝันของผมกลับคืนมา ถ้าผมไม่ได้เจอสวดะที่โคชิงเอ็นนั่น
俺の野球人生は20 年前に終わってたはずなん
ชีวิตเบสบอลของผมก็คงจบไปตั้ง20ปีที่แล้วแล้วล่ะ
だが、
แต่โดจิมะคุงปกป้องความฝันผมไว้เหมือนกับเป็นของฝันของเขาเอง
俺は堂島君に夢を守ってもらった。だから今度は
ดังนั้นน่ะก็เป็นตาของผมบ้างแล้วล่ะที่จะปกป้องความฝันของโดจิมะคุง
俺が堂島大吾の夢を守る番なんです。俺に行かせてください。
ให้ผมจัดการเรื่องนี้เถอะรับรองผมจะไม่ให้รุกจังเป็นอะไรทั้งนั้น
俺が必ずはるかちゃんを守ります。その代わり、
ดังนั้นคุณคิริวคุณอากิยามะมันขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะที่จะปกป้องเมืองของ
桐生さんと秋山さんは堂島君が命がけで守ろうとしたこの町、
โดจิมะคุงที่เขาเสี่ยงชีวิตปกป้องเอาไว้คุณต้องช่วยแก๊งโทโจให้ได้นะ
それに東上会を守り抜いてください。お願いします。
ได้โปรดเถอะครับ เข้าใจแล้วล่ะ
冴島品田、
ไซจิมะชินาดะ
ここは俺と秋山で守る。
อาคิยามะกับฉันจะถ่วงเวลาไว้ให้
その間に
นายสองคน
地下からそれぞれの場所に向かえ。
ไปในที่ที่นายต้องการผ่านทางท่อระบายน้ำ
ああ。
はい。
それじゃ行くぜ。
เรามาลุยกันเลยดีกว่า
冴島さん。
คุณเซจิมะ ไปได้แล้วชินาดะ
よくこれだけ集まるもんだ。
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะมาเยอะขนาดนี้เนี่ย เหมือนเดิมครับเราเลือกคิริวนะครับ เข้ามาเลยคุโรซาวะแมนคนของคุโรซาวะ มาดิมาดิต่อยไปพวกนี้พลังน้อยนะต่อย 2-3 ทีก็ตายแล้ว ดีแต่ไปเยอะเฉยนี่อัปเปอร์คัตทีตาย2อุ้ยจับทุ่มจับทุ่มไอ้ที่จับไม่ได้สักคนแม่งตายหมดแล้วนี่หว่า นี่ไงฮุก ล่วงไปใส่โต้กลิ้ง มีอีกไหมทางไหน นี่ไงนี่ไงอุ้ยไอ้เหี้ยใส่เข่าข้างหลังเลวมากนี่แน่ตายต่อยกูเหรอ จับทุ่ม ต่อยอัปเปอร์คัตไม่ตายดีมานี่ ใจแอนสวิง ตาย3นี่ไงต่อยหลังอัปเปอร์คัต อะไรจะหมดเนี่ยฮะ เยอะจังเลย ตายไป ตายไปตายไป มาแล้วไอ้คานาอิ เข้ามา อันแน่อันแน่อันแน่อันอะไรจับล็อกต่อยใส่เข่าสวนกลับเตะหมุนจับทุ่ม ย่า ใส่ท่าครับเหยียบหน้า ต่อยซ้ำแล้วเตะอีกทีนึงจะตายแล้ว คานาอิ อันแน่อันแน่ไปเตะเพื่อนเรานี่แน่ต่อยหลังซะเลยนี่แน่นี่เป็นชุดเหมือนเดิมจับทุ่ม ตายท่าเดิมซะ ทืบ ต่อยแล้วเตะ เรียบร้อย เอาก็ทืบซ้ำอีกยังอีกยังอีก วิ่งหนีมาแล้วนะครับ ยังมีอีกอย่างนั้นเหรอ
こんなとこまでおったか。
รู้สึกว่าเราจะมีงานต้องทำอีกนะครับเนี่ย
やるしかないですね。
ああ。
เรามาลุยกันเลยชินาดะ
行くで、品田。
ให้เลือกอีกแล้วเซจิมะดิ ผู้ฆ่าหมี นี่แน่ ใส่เข่าตายสาม ทุบอีกหงายไปหมดอาวุธมา ไหนใครไม่ตายนี่แน่ตบ ตบด้วยไม้ตบด้วยไม้ ฟาดฟาดตาย ฟาด ลุกขึ้นมา จับทุ่มเหรอใส่เข่า ต่อยเตะล่วงไป อุ้ยเดี๋ยวเอามีดไปเอามีดไปแทงเอามีดไปแทงเอามีดไปกิน อัปเปอร์คัตใส่เขาทุบ Sky Rider Kick <laughs> ไม่ยอมตายอีกนะ ซ้ำต้องซ้ำอันแน่ไอ้นี่ไม่ยอมเหรอ อันแน่หลบดิต่อยหลัง ชาร์จใส่เข่าทุบทุบเรียบร้อย เอาละเราก็ต้องแยกกันตรงนี้แล้วนะ ฉันปล่อยบาบะเป็นหน้าที่ของนายนะชินาดะไว้ใจผมได้เลยคุณระวังตัวด้วยนะคุณเซจิมะ นับถอยหลังอีก60 วินะ
はるか、
ฮารุกะเธอพร้อมหรือยัง
準備はいいわね。さあ、
นี่เป็นจุดเริ่มต้นของทีมของเราดีมไลน์
夢のユニットドリームラインの始まりよ。
ไปแสดงให้เต็มที่กันเลยนะ
私たち思いっきり楽しもう。
โอเคครับสำหรับวันนี้คงแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่ episode หน้านะครับสวัสดีครับ